กับสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ ขยันแท้นอทางผุนนอ ขยันแท้นอ เห็นงูเห่าบ่ <laughs> กลัวโดนจับไปผัดเผ็ดตี้หนีหมดแล้ว บ้านพี่ลอมนะคะ ทีมช่างเทิดน้องตั้นมาจัดการแล้วนะคะ ก่อนที่ แม่เบี้ยจะมาอยู่ ก่อนที่แม่เบี้ยจะมายึด เพราะเจ้าของบ้านไม่อยู่ ก็จะมีทั้งแม่เบี้ย มีทั้งแม่ตุ๊กแก แม่กิ้งจกกิ้งเหลน แม่หนูซิงหนู ท้องขาว หนูพุก ไม่รู้อะไรนักหนาแหละจะมายึดบ้านหลังนี้อยู่เป็นที่อยู่ของตัวเองนะคะ เพราะเจ้าของบ้านเสียสละแล้วนะคะ เจ้าของบ้านใจดีมีเมตตาค่ะ เสียสละแล้วนะคะ ใครอยากอยู่อยู่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทีมช่างเทิดก็มาจัดการ ทำความสะอาดโอ้ยโล่งหูโล่งตา เมื่อวานเดินไป แทบจะเดินไม่ได้เลยนะคะ ต้นท่วมหัวเลยนะคะหญ้างามงามนะคะ ถ้าเป็นผักนี่ก็สนุกกินเลย นี่เป็นหญ้าสูงท่วมหัวเลย <laughs> เป็นได้ทุกอย่างเนาะ เป็นได้ทุกอย่าง <laughs> ว่า นี่ละเขาเรียกว่าค่าของคน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานทำได้ทุกอย่าง โอ้ผักบุ้งผักบุ้งน้องมนเหี่ยวแล้วน้องมนไปเอากรรไกรมาตัดยอดผักบุ้งก่อนนะคะ ถ้าเจอไข่งูเห่าก็เอาไปไว้ใต้ถุนบ้านนั่นแหละเด้อ <laughs> หาบ่อให้เขานอนด้วย แตนเยอะแยะ แม่ตู่ลอมนะคะ แม่ตู่ลอมเสียสละบ้านแล้ว เมื่อวาน FC บอกว่าให้ตัดยอดผักบุ้งออกด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ผักบุ้งมันจะไม่แตกยอดนะคะ เพราะว่ามันจะดึงอาหารดึงน้ำไปเลี้ยงยอดเก่าแล้วยอดใหม่มันก็จะไม่แตก เดี๋ยวน้องมนตัดก่อนนะคะ ตัดยอดผักบุ้งก่อน ชื่นดีนะคะ FC ต้นหอมนี่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ปักยังไงก็งามนะคะ ปักยังไงก็ขึ้นนะคะ นี่คือต้นหอม ต้นหอม อันนี้ก็คือผักชีใบเลื่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้แตกยอดนะ รอให้แตกยอดก่อน อันนี้ผักชีหอมป้อมนะคะ ถั่วก็ ออกลูกดกมากนะคะ ถั่วนะคะ ออกลูกดกมาก เก็บกินทุกวันนะคะ เก็บกินทุกวันเลยนะคะ ถั่วเนี่ย กินไม่มีวันหมดเลย ดกมากนะคะ ถั่วพุ่มเดียวก็ดกมากเลย อันนี้ ต้นใหม่กำลังขึ้นที่แอดชัย เอาเมล็ดหว่านไว้ แค่พุ่มเดียวก็เก็บกินได้ต่อเนื่องตลอดเลย กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะ แค่พุ่มเดียวนะคะ มันก็จะออกมาใหม่เรื่อยอย่างเงี้ย ออกมาใหม่เรื่อยนะคะ แล้วที่สำคัญนะมันโตไวมากเลย มันออกมาแค่แบบคือไม่เกิน3 วัน 4 วันนะคะ ฝักนี่อ้วนมากเลยนะคะ เยอะมากเลยอย่างเงี้ย คือออกไม่เกิน 3-4 วันเนี่ย ฝักจะตึงเลยนะคะ ฝักอ้วนมาก สมบูรณ์ไวมากๆเลย นี่ก็ เบี้ยมะเขือเทศ ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำซุ้มให้เนี่ย ไม่เกิน3 วัน 4 วันนะคะ ฝักก็จะตึงแล้วก็ได้ตำอีกแล้วเนี่ย ดกมากๆเลยนะคะ พุ่มเดียว แบบปลูกถั่วพุ่มเดียวนี่กินได้ต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนไม่ต้องซื้อเลย แปนเอิดเติดแล้วนะคะบ้านพี่รอมนะคะ ภาษาอีสานเรียก ว่าแปนเอิดเติด แปนเอิดเติดเป็นภาษาอีสาน ถ้าภาษา ภาคกลางก็จะโล่งเตียนนะคะ ก็คือโล่งเตียน สะอาดสะอ้านนะคะ ดูโล่งดูเตียนสะอาดสะอ้าน ภาษาอีสานก็แปนเอิดเติดนะคะ คือแปนดีแท้คือแปนเอิดเติดดีแท้นะคะ แป๊บเดียวพริบตาเดียวนะคะ ต้นหญ้าที่เป็นป่าทึบเหมือนป่าดงดิบเนี่ยหายภายใน พริบตาเดียวเลย หายวับเลย สุดยอดมากๆ ไม่ว่า จะงาน ก่อสร้างงานช่างงานอะไรงานสวน ไว้ใจทีมช่างเทิดนะคะช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งนะคะ ไว้ใจได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็น งานอะไรนะคะ งานบ้านงานครัวงานสวนงานช่างนะคะ เรียก ทีมช่างเทิดได้เลยค่ะ FC เนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปค่ะ กราบขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ กราบสวัสดีค่ะ